ก็ต้องบอกนะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับทำอย่างเต็มที่สู้อย่างสุดใจแหละครับไม่มีอะไรจะต้องไปต่อว่านักกีฬานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสาเหตุเปิดความจริงให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าทีมชาติไทยของเราทุกคนมันก็สู้ด้วยใจกันทั้งนั้นนะครับแล้วมันก็เต็มที่แล้วไอ้ที่แพ้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรก็เพราะว่าสู้ไม่ได้ทางฝั่งญี่ปุ่นมันเก่งกว่าจริงๆนะครับอันนี้ต้องพูดแบบตามตรงส่วนความผิดพลาดของเราอาจจะมีเยอะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าญี่ปุ่นเนี่ยยุโรปยังเอาเขาไม่ลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกลับมาพัฒนาตัวเองไม่มีอะไรจะต้องไปด่านักกีฬาแล้วความจริงวันนี้จะถูกเปิดเผยว่าน้องๆทุกคนเขาสู้สุดใจเพราะว่าที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าตัวจำนวนเงินแต่มันทำเพราะว่าใจแล้วมันก็ทำเพราะว่าการเล่นให้กับทีมชาติมันคือความภาคภูมิใจลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus GABA ล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับและก็ต้องบอกนะครับว่าหลังจากที่จบภารกิจนะครับในการชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับในการเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าชื่นชมนักกีฬาไทยไม่ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับพอทุกท่านได้เห็นตรงนี้แล้วเนี่ยจะเข้าใจทันทีเลยนะครับว่านักกีฬาของเราเล่นเพื่อชาติขนาดไหนทุ่มเทขนาดไหนที่สำคัญครับเขามาด้วยใจเขาช่วยด้วยใจนักกีฬาทุกคนต้องเจอกับอะไรมากมายครับและวันนี้ครับผมบอกได้เลยครับว่ามีแต่เสียงปรบมือให้แหละครับถึงผลจะออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าในใจของคนไทยพวกคุณคือผู้ชนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปเช็คนะว่าเฮ้ยนักกีฬาไทยของเราเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่หรือนักกีฬาของเราเนี่ยสามารถที่จะแบบกลับมาเล่นทีมชาติได้ยาวๆเลยไหมหรือว่ามาเก็บตัวเนี่ยมันจะมีศักยภาพแล้วมันจะพอเพียงหรือเปล่านะครับหลังจากการเปิดเผยและก็ไปสืบข้อมูลลึกมาเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่านักกีฬาไทยของเราเนี่ยนะครับได้รับเบี้ยเลี้ยงเนี่ยนะครับวันละ500 บาทเท่านั้นนะเอาจริงๆคือต้องบอกว่าไอ้การซ้อม500แล้วได้รับเบี้ยเลี้ยงวันแข่งอีก 1,000 บาทคือมันเป็นอะไรที่โคตรจะน้อยเลยนะครับทุกคนฮะคือน้อยแบบชนิดที่ว่าน้อยมากๆนะครับนี่คือชีวิตนักตบลูกยางสาวไทยผู้สร้างรอยยิ้มของชาติรายได้ไม่แรงสวนทางกับฝีมือพี่บอยเอนเตอร์เทนก็ลงไว้แบบนี้เหมือนกันผมก็ไปสืบต่อว่าเฮ้ยมันจริงไม่จริงมันเป็นแบบนั้นหรืออย่างไรนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตามนั้นนะครับ คือนักกีฬาเนี่ยมันต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงของการฝึกซ้อมตั้งแต่เด็กยันโตจนกว่าคุณจะ16 17กว่าจะมาติดทีมชาติเยาวชนที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกกันเนี่ยช่วงนั้นน่ะเงินเดือนคุณน้อยเผลอๆแทบจะไม่มีคุณเล่นให้โรงเรียนได้หลักร้อยเป็นช่วงพัฒนาฝีมือแต่มันจะมีสักกี่คนครับที่17 18 19แล้วขึ้นชุดใหญ่ได้แล้วขึ้นชุดใหญ่เนี่ยคุณก็เนี่ยมาเลทเนี้ยหรือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงด้วยนะครับคือต้องบอกว่า500กับ 1,100 อันนี้คือเรทที่เข้ามาทีมชาติไทยชุดใหญ่ คือต้องบอกมันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับแต่นั่นแหละครับก็ทางนี้ทางนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเขามีการบริหารจัดการยังไงแต่เราพูดในมุมที่ว่าสิ่งที่นักกีฬาเนี่ยจะได้เนี่ยมันค่อนข้างสวนทางกับการไปแข่งขันชิงแชมป์โลก VNL ใดๆก็ตามเก็บเดือนหนึ่ง30วันครับสมมติไม่มีแข่ง500 บาท30วัน 15,000 ครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อนี่แหละครับต้องบอกเลยนะครับว่าบางคนไปใส่ไปด่าไปโอ้โห พูดสารพัดสารเพแต่เขาได้ 15,000 ครับแล้วต้องมาโดนอย่างเงี้ยผมว่าโอ้โหสุดท้ายแล้วเนี่ยบางคนถ้าใจไม่แข็งพอถ้าไม่ทำเพื่อชาติแล้วก็ไม่ทำเพื่อตัวเองหรือว่าจิตใจแน่วแน่พอเนี่ยมันไม่อยู่นะทุกคนนะแล้วถ้าไม่ติดทีมชาติล่ะหรือว่าถ้าไม่เก่งพอมันได้แค่ไหนนะครับคือก็ต้องบอกว่าพอดูจากตรงนี้แล้วก็พอจะเข้าใจบ้างนะครับอ่ะยังมีต่อนะแต่เดี๋ยวฟังคอมเมนต์อีกว่ารายได้เขาก็ไม่ได้ให้แค่นี้ซะทีเดียวมันก็มีเพิ่มเติมอื่นๆมาทุกท่านก็ลองดูแล้วกันว่าเฮ้ยมันเหมาะสมไหมนะครับแต่บางท่านบอกว่าถือว่าสมาคมยอมทุ่มค่าเหนื่อยให้มากขึ้นแล้วนะครับจากตอน VNL เคยได้300ตอนนี้ได้500โอ้โหประชดประชันจริงๆนะฮะคือมันก็มีเพิ่มแต่มันน้อยอ่ะมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับนี่คือสาเหตุที่นักกีฬาต้องไปเล่นต่างประเทศอันนี้ก็บอกเข้าใจเลยนะคือหลายคนชอบไปด่านักกีฬาบอกไปเล่นต่างประเทศมาเจ็บมา พี่นะครับเขาได้ 15,000 เขาจะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวเขายังไงอ่ะใช้เองก็หมดแล้วอ่ะใช้เองยังไม่พอเลยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนักกีฬาจริงๆนะนี่แหละถึงเชียร์นักกีฬาไม่เคยติให้กำลังใจตลอดเพราะนักกีฬาไม่ไหวก็ต้องไหวถ้าไม่ไปลีกต่างประเทศรายได้ไม่พอแน่ๆจะพออะไรอะครับว่าก็มีแค่นี้คนที่ชอบด่านักกีฬาควรได้รู้นะคะน้องๆทำเพื่อชาติจริงๆนี่ไงนะครับเสียงของฝั่งเนี้ยคือก็ต้องบอกว่าต้องเข้าใจนะ ประเทศไทยควรมีสวัสดิการดีๆให้นักกีฬาต่างชาติมีนะนักกีฬาทีมชาติคุณไปนู่นไปนี่ได้คุณเข้าได้มีบัตรอะไรอย่างเงี้ยคือครั้งหนึ่งพ่อผมเคยเสนอว่าอันนี้ใกล้เคียงกันนะเป็นนักฟุตบอลมันควรจะต้องมีบัตรทองให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับอย่างเช่นร้านที่อยู่ในเครือหรือว่าคนที่มีอำนาจต่างๆผู้ใหญ่เนี่ยก็สนับสนุนนักกีฬาหน่อยไหนๆเคยเล่นให้ทีมชาติถ้าไปร้านของท่านก็ลด 20% 30% อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนกับว่าก็มีส่วนลดค่าใช้จ่ายบางส่วนหรือไปโรงพยาบาลนี้คุณได้ลดเท่านี้เป็นสวัสดิการให้ตอบแทนกับนักกีฬาทีมชาตินั่นเองผมว่า มันจะเจ๋งมากๆเลยถ้าเรามีนะครับอย่าแปลกใจเลยว่าทำไมนักกีฬาฝีมือถึงมีน้อยมันก็เจออย่างนี้ไงนะครับแต่มันเข้าใจจริงๆนะทุกคนนี่แหละเหตุผลที่นักกีฬาหลายคนพยายามพัฒนาฝีมือเพื่อให้ได้ไปเล่นลีกต่างประเทศ พี่บอยก็เลยบอกว่าแล้วก็มีหลายคน retire ก่อนเวลาเพราะมันไม่คุ้มกับร่างกายที่พังนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่ หลายๆวงการกีฬาก็เป็นนะและคอมเมนต์นี้ดีมากแล้วก็ทนฟังคนมาด่าเอาไปว่านะว่าไปเล่นลีกต่างประเทศหมดก็เจ็บกลับมาเลยเล่นให้ทีมชาติไม่ไหวคนที่คิดแบบนี้อยากให้ช่วยกันจ่ายคนละ500ทุกวันจริงๆเลยคงได้เยอะนะนักกีฬาจะได้ถนอมตัวในประเทศเนี่ยคือสิ่งที่มันบ่งบอกได้ชัดเจนคือเขาไปเล่นต่างประเทศมาบางทีเนี่ยเขาทำเพื่อ ครอบครัวทำเพื่อตัวเองนะครับทำเพื่อรายได้ของเขาฝั่งฝันของเขานึกออกว่าใครจะมาทนรับเงินเดือนเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยแล้วต่อไปเลิกเล่นมาเนี่ยสำคัญคุณเลิกเล่นตอน35อะหรือ40เลยอะแล้วถ้าคุณไม่ทีมชาติอีกนะนี่ไม่รวมทีมชาตินะนี่นับแบบทีมชาติชุดใหญ่นะคุณเลิกเล่น35หลังจากนั้นน่ะ คุณไม่มีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์การทำงานอะไปทำงานแบงก์ก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรก็ไม่ได้เพราะไม่เคยทำอะไรเลยอะคุณตีแต่วอลเล่ถูกปะล่ะอันนี้แหละทำไมเขาถึงควรได้ค่าเหนื่อยเยอะต่างประเทศที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะเพราะว่าหลังจากเลิกมาเขาจะได้คิดต่อยอดทำอย่างอื่นได้เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยพอใช้เงินหมดไปที่ได้มาหลังจากนั้นไปชีวิตก็ชิบหายเลยครับนะฮะมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แต่ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวฟังก่อนใจเย็นเพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยคือทุกปีสมาคมก็ไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามันคุ้มค่าไหมอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่คนตีความเนาะเขาจะมีโบนัสพิเศษให้ปลายปีนะครับแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับแต่ผมก็เช็คมาว่าเฮ้ยมันหลักหมื่นหลักพันหรืออะไรวะแต่เขาบอกว่าหลักแสนนะ คือถ้าประมาณแสนสองสามแสนเนี่ยมันมีอยู่แล้วให้เห็นนะครับแต่รวมกับทั้งปีนะทั้งปีนะผมไม่ได้พูดถึงว่าแค่ 2-3 เดือนอะไรอย่างนี้นะเขาจะมีให้แต่ว่าถ้าบางครั้งเนี่ยสปอนเซอร์ไม่เข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือไม่มีอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็สูงสุดแล้วกันเนาะอาจจะได้ถึง 7-8 แสนเลยก็เป็นได้หรือบางครั้งเนี่ยถ้ามัน top จัดมีสปอนเซอร์มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่สมาคมพิจารณาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคงไม่ใช่ทุกคนที่ได้ 7-8 แสนหรอกมันก็มีแต่ตัว top ถูกไหม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนักกีฬาเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความจริงที่เอาออกมาเปิดเผยกันแล้วกันว่าให้ทุกท่านทราบว่ากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันก็โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่อู้ฟู่นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus GABA ล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ